สวัสดีจ้า อีสานตามฝันยายดาวเด้อจ้า มื้อนี้ยายดาวสิมาเฮ็ดแกงขี้เหล็ก แกงลาวเนาะจ้า แกงแบบบ้านๆ เฮา บ่ได้แกงกะทิ วัตถุดิบของเฮาก็มีมื้อนี้เด้อ ยายดาวได้เตรียมไว้แล้ว มีหนังวัวเด้อจ้า หนังวัวต้มแล้วจ้ะ ซื้อสำเร็จมาจากตลาดคลองเตยถุงละ 100 อันนี้ยายดาวแบ่งขายจ้า ก็มีมะเขือพวง พริกดิบ บักพริกเครือจ้ะ ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง แล้วก็ชะอม ชีลาว ต้นหอม ใบแมงลักจ้ะ ขาดบ่ได้ก็คือพระเอกของงาน ยายดาวต้มแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ต้มแล้วก็ใส่น้ำยานางเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ขี้เหล็กของเฮา หน้าตาก็สิประมาณนี้ ต้มใหม่ๆ ฮ้อนๆ อันนี้เทน้ำยานางใส่แล้วจ้ะ แล้วสิเทใส่อีกอยู่เนาะ บ่ทันได้พอ ยายดาวสิแกงป่าแกงลาว มาเบิ่งว่าสิแซ่บบ่แซ่บ สิรอดบ่รอด มาเบิ่งจ้ะ
เดี๋ยวชวน
เสร็จแล้วจ้า แกงขี้เหล็กของยายดาวพี่น้อง มาเบิ่งเด้อจ้า เป็นตาแซ่บบ่ หอมห่วยๆ อยู่พี่น้อง ยายดาวบ่เฮ็ดอันผักขี้เหล็กจืดคักเนาะ กำลังพอดีพอดีจ้ะ ความขมของขี้เหล็ก ใส่ผักชีลาว ใส่ใบมะกรูด ใส่ผักชะอม ลูกโดดพี่น้อง ต้นหอม เป็นตาแซ่บขนาด ผู้ใดมักคลิปยายดาวก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอฝากส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ แกงขี้เหล็กใส่หนังจ้ะ